ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อชื่อสิริชาคอนเนอรี่
สิริชาคอนนาน
คอคอนเนอรี่
คอนนารี
คนแนว คอนนารีอ๋อ มีปัญหาอะไรจ้าชีวิต
อืมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะแต่ว่าคือเคยเคยเอ่อกินยาขับออกตอนสมัยเอ่อเรียนอยู่มหาลัย แล้ว ก็รู้สึกผิดมาตลอดอะค่ะแล้วก็ตอนที่ก่อนที่จะมาหน้านี้ก็เอ่อที่อเมริกาโดนรถโดนยิง
โดนยิงเหรอ
โดยที่ใช่ค่ะโดยที่ไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงจอด
เขายิงเธอด้วยเหตุผลอะไร
ไม่ไม่ทราบค่ะจอดอยู่ในโรงเรียนแล้วไปดูหลานเล่นละครเวทีแล้วออกมาก็คือรถเป็นรูแล้ว
แล้วต้องเข้าโรงพยาบาลเลยป่ะ
ไม่ต้องเข้าค่ะคือว่าไม่มีใครอยู่ค่ะค่ะ
ไม่มีใครอยู่ในรถครับ ไม่มีใครอยู่ในรถครับ
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วยิงอ่ะ
ตอนที่โดนยิง
ยิงรถเฉยๆ
ตอนที่
ยิง
ไม่ได้ยิง
โดนยิงไม่มี
รถค่ะ
คน
คนอยู่ในรถครับ
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็อืมก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยนี่ก็อ่าอยู่ๆก็โดนภาษีเรียกคืนประมาณ เกือบสองแสนนะคะแล้วอ่าโดยที่แฟนเป็นคนจ่ายผิดเมืองคือสมมติว่าเราอยู่ซินซินเนตีแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องจ่ายที่ที่ที่อื่นที่ North College Hill แล้วเขาไม่ให้คืนคือแบบเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องการเงินอะไรแบบเนี้ยค่ะที่ที่จะเป็นอุปสรรค
คือ tax ก็คือเรื่องภาษี
ใช่ค่ะ
ที่อยู่เขามาเรียกแล้วย้อนหลังเรา
ใช่ค่ะ โดยที่เราจ่ายผิดเมืองจริงๆแล้วเราเราจ่ายไปหมดแล้ว
เขาจ่ายไปหมดแล้วแต่ก็ยังเรียกอีก
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปขอคืนก็ไม่ได้
แล้ว เขาให้สามปีแค่นั้นแล้วนอกนั้นเราต้องจ่ายหมด คือก่อนที่จะมา
คือเขาระบุมาแล้วว่าคุณต้องจ่ายเขา
ใช่ค่ะก่อนที่จะมาเมืองไทยเมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะอยู่ๆก็แบบโดนยิงด้วยแล้วก็โดนเรื่องเรื่องนี้ด้วย
อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้
แบบ ไม่รู้สาเหตุ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้นึกถึงว่าว่าเป็นเพราะว่าอ่าเด็กมาทำแต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะทำให้เด็กไป
อ้าว
เกิดดีกว่า
เอาเป็นว่าณเวลานี้ เรื่องสุขภาพก็ไม่มีปัญหาการเงินติดขัดเล็กน้อยแต่ว่าที่ทำมานั้นเป็นข้อที่ค้างอยู่ในใจ
ไม่มีปัญหาค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนั้น
อยากจะเคลียร์ให้หมดไป
ค่ะ
ท่านเทวดา แท้งหนึ่งคนกินยาขับ
ใช่ค่ะ คือว่าแค่กินอ่ากินยา
ก็ทั้งหมดกี่คน
คนเดียวค่ะ
คนเดียวแท้งจากการกินยาขับเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็รับขันห้ามาหนึ่งขัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ ทั้งสองอย่างนี้ยังส่งปัญหาให้มีวุ่นวายในชีวิตหรือเปล่าท่านเทวดา
ค่ะ แล้ว เอ่อรับขันห้า อ่าเป็นแม่แม่อยากให้รับก็เลยรับมาแต่หนูไม่เคยบูชาค่ะ
อ่าคือแม่พาไปก็
เป็น ใช่ค่ะก็คืออยู่
หวังดีให้เอาไว้
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลตามนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าก็เราก็ไม่เคยทำอะไรแม่เป็นคนทำทุกอย่างให้ค่ะ
แม่เป็นคนไหว้ทำเองหมดทุกอย่างท่านเทวดาขันยังมีอิทธิพลหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
รับขันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วแม่เป็นคนรับมา
ไม่เห็นมีอะไรหนา
ก็ตัดขันออกไป เรื่องเด็กนี่ไปกินยาขับเองตายไปหนึ่งคนเห็นคาตาเลยใช่ไหม
เอ่อค่ะหลุดออกมาค่ะ
ยังอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
ยังอยู่ท่านเอ๋ย เด็กอยู่ด้วยเลยนั่นแหละ
เด็กยังอยู่ทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้น แบบไม่ทราบสาเหตุมากมายเลยใช่เปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมีส่วนด้วยเลยนั่นแหละ
อาเป็นว่าเด็กที่ตายไปทำให้เธอเจอปัญหาที่ไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
และจะขอแก้ไขเลยจะทำไงได้บ้าง
จะแก้ไขใช่ไหมท่าน
แก้ไม่แก้
แก้ค่ะ
พร้อมเลยเปล่า
อืมถ้าจะไปทำอีกวัดหนึ่งได้ไหมอะคะ
เพราะที่ไหนก็ได้
ค่ะแก้เลยค่ะ
ตั้งใจไปแล้วกัน
ค่ะ
อ้าว
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละครับ
สิบห้าวันอ่า
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
ชาหญิงอ่ะหญิง
เดี๋ยวค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอคะ
จ้า ชื่อ
ลืม
ชื่อฝรั่งชื่อไทย
หนูไม่ลืมหรอกแต่หนูโกรธนะหลวงตา
อ๋อโกรธพูดไม่ออก
ตั้งใหม่เลย ฮะ
ไม่ได้ลืมชื่อแต่โกรธพูดไม่ออก
โกรธอยู่ใช่ไหม ยังแค้นอยู่ บอกชื่อก่อนจะได้ค่อยๆเรียงลำดับ
พลอยค่ะ
พลอย
รอย
เด็กหญิงพลอยโกรธแค้นอยู่ อ้าว แล้วทำเขาเปล่า
ทำค่ะ
ทำทุกอย่าง
ค่ะ
โอเคนี่คือต้นเหตุสาเหตุสาไม่ทราบว่าอะไรเป็นสาเหตุสาเหตุจากอะไรสาเหตุก็เกิดจากพลอยใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเขามาขอชดใช้แล้วสิบห้าวัน กินอะไรบ้างบอกมา
นี่ค่ะหลวงตา
บอกไปเลย
กินอะไรครับบอก
กินไม่ลง
ใช่หลวงตา แล้วแต่เขาจะให้อะค่ะ
แล้วแต่เขาจะให้
ให้เปล่า
อ๋อให้สิคะอยากกินอะไรก็บอกเลย
เธอก็ เธอมีลูกก็ป่ะ
ไม่เคยมีอะค่ะ
ไม่มีลูกเลยไม่รู้จะให้กินอะไรถูกใจเด็กเธอบอกไปเลยเอาอะไร ว่ามา
พิซซ่าสเต็กเบอร์เกอร์
ขนมปังไหม
เค เอฟ ซี
ไม่เอาก๋วยเตี๋ยว ข้าวโจ๊ก เอาอะไรลูก ข้าวเหนียวข้าวเหนียวส้มตำ
อยากเอาอะไรคะ
เอาอะไร
กินอาหารทะเลก็ได้ค่ะหลวงตา
อาหารทะเลหนึ่งชุด ไปจัดเลย
กุ้งเผาปลาเผาปลาหมึกเผา ปูเผาปูนึ่ง
ทะเลเผาทั้งหมด
ค่ะ
ตามนี้หนึ่งชุด น้ำหนมเซเว่น
ค่ะ
โอเค พอเสื้อผ้าใส่อะไรจ๊ะ
หลวงตาขอสองชุดได้ไหมคะ
ชุดอะไรบ้าง
ชุดทหารกับชุด ตำรวจค่ะ
เป็นทั้งทหารหญิงทหารตำรวจหญิงเหรอ
ค่ะ
ไปซื้อห้าขวบเจ็ดขวบมาอย่างละชุดสองชุดทหารและตำรวจ
ค่ะ
เป็นมันทั้งสองอย่างเลยใช่ไหม
ค่ะ ถ้าเป็นได้มากกว่านี้ก็จะเป็นค่ะ
อืม โอเค เป็นพวกรักษากฎหมายใครทำผิดจับเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม เรียบร้อยปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ไปเต่าสองตัวกบสองตัวค่ะ
เต่าสองกบสอง เรียบร้อยสังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
ไปบวชให้เขาเมื่อไหร่
อ่าพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ไปบวชแล้วตั้งใจบวชก็จะได้ไปเกิดไปได้
ค่ะ
ไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้วเขาไปบวชพรุ่งนี้เลยไง
พรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
เออไปลุ้นๆเอาตามนี้
ไป
<laughs> ลุ้นเอาครับ
ลุ้นเรา นะหลวงตา
เขาตั้งใจบวชอยู่แล้วไง
ค่ะตั้งใจมาทำให้เลยค่ะ
ไม่ผ่านก็มาใหม่
ไปสบายใจได้เขาอุตส่าห์มาเคลียร์แล้ว
ก่อนค่ะ อย่าโกรธเลยเนาะ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากจะได้ไม่ต้องเออ
ค่ะ
บายบาย
ค่ะหลวงตา
นะคะ
ไปไม่ได้หนูจะกลับมาหาหลวงตาเลย
เออมันก็มาเองแหละ
ไปไม่ได้ก็ค่อยกลับมาใหม่
ค่ะ ไปก่อนนะหลวงตา
มันไม่รอดมันก็มา เออเออ
หลวงตาบอกแล้วนะถ้าไปไม่ได้หนูก็กลับมาหาหลวงตาเลย
ใช่เดี๋ยวมันก็มาเองตามนี้
ค่ะ